บทที่ 2715 เจียงเฟิงขมวดคิ้วมองอีกฝ่ายแล้วพูดว่า ไอ้สารเลวเจ้าเป็นวิญญาณหิวโหย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วเจ้าก็ถือเป็นสหายได้ แต่ในที่นี้ไม่เหมาะสมหรือ ฟังเจียงเฟิงพูดคำพูดทันทีที่เขาพูดชายคนนั้นก็อึ้งไปชั่วขณะแล้วยิ้มอย่างชั่วร้าย เฮ้ คุณเป็นเพื่อนกันเหรอ ไม่ใช่ฉันอยู่ในสถานที่แบบนี้ฉันยอมเผชิญหน้ามันดีกว่า แม้ว่าสถานที่นี้จะห่างไกล แต่เนื่องจากผู้คนมากมายเมื่อเร็วๆนี้ผู้คนจึงเดินผ่านไปมาเป็นครั้งคราว ไม่ว่าจะหาโรงแรมหรือออกไปนอกเมืองและหาสถานที่ป่าทึบขึ้นอยู่กับว่าสาวน้อยจะเลือกตัวเองอย่างไร เมื่อเห็นว่าจางรุเยียนกำลังจะอารมณ์เสียเจียงเฟิงจึงจับมือของจางรุเยียนและพูดด้วยรอยยิ้ม ไปนอกเมืองกันเถอะที่จริงฉันก็อยากเห็นเหมือนกัน ชายคนนั้นมองไปที่เจียงเฟิงด้วยใบหน้าที่มีความสุขทันที แน่นอนเขาเป็นเพื่อนกัน ใช่ใช่สิ่งที่น่าตื่นเต้นแค่คิดเรื่องมันทำให้คนตื่นเต้น ฮ่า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  อัญญประกาศคู่ ไปกันเถอะ เจียงเฟิงยิ้มและดึงมือของจางรุเยียน แน่นอนจางรุเยียนเข้าใจว่าเจียงเฟิงไม่ใช่คนประเภทนี้เหตุผลที่เขาออกไปนอกเมืองนั้นเพราะเขามีแผนจะทำอะไรนอกเมืองอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะพูดอย่างไรผู้ชายคนนี้เขามีครู ถ้าคุณทำบางอย่างในเมืองนี้ฉันเกรงว่าอีกไม่นานผู้คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจะรู้ว่ามีอะไรผิดปกติ ออกไปนอกเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งมองหาสถานที่เปลี่ยว แม้ว่าเจ้าจะฆ่าชายผู้นี้หากเจ้าต้องการตามหาคนผู้นี้เจ้าก็จะไม่สามารถพบเขาได้ในระยะเวลาอันสั้น พึ่ม จางรุเยียนแซงทำเป็นไม่เต็มใจและเดินตามเจียงเฟิงออกไป ถูกต้องถึงเวลาที่ต้องรู้แล้ว ชายคนนั้นเห็นว่าทันทีที่เขาพูดไม่กี่คำ อีกฝ่ายก็จะยอมเชื่อฟังและเขาก็มีความสุขมากในใจ ในกระบวนการเดินออกจากเมืองคนผู้นี้ดูเหมือนจะกังวลว่าเขาจะพบใครบางคนจากนิกายของเขา ถ้าคุณเจอมันจริงๆ คุณจะไม่สามารถดื่มซุปถ้วยแรกได้ ดังนั้นเมื่อชายผู้นี้เดินเขาก็เลือกเส้นทางที่ห่างไกลซึ่งไม่มีใครเดิน และเจียงเฟิงแอบเย้ยหยันเมื่อเขาเห็นมัน หลังจากระยะเวลาที่ไม่รู้จักในที่สุด พวกเขาทั้งสามก็ออกจากเมืองด้านในของยันซี่เคาน์ตี้และมาถึงป่าทึบด้านนอกหลังจากเดินลึกเข้าไปอีกสักพัก ในที่สุดฉันก็มาถึงที่ที่ไร้ผู้คน ชายผู้นั้นหันกลับมาด้วยสีหน้ากระวนกระวายใจ ฮ่าฮ่าโฉมงามรีบไปให้อารักษ์เจ้าเร็วที่นี่ไม่เลวไม่เลวเจียงเฟิงยิ้มมันเหมาะสำหรับการทำลายซากศพและกำจัดร่องรอย หือทำลายศพเหรอชายคนนั้นชะงักไปครู่หนึ่งแล้วพูดด้วยรอยยิ้มไม่ต้องห่วงลุงสัญญากับแกแล้วจะไม่ฆ่าคุณขอบคุณฉันไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ฉันพูดคือทำลายศพของคุณ อะไรนะทันใดนั้นชายคนนั้นก็โกรธจัดในขณะที่เจียงเฟิงกำลังจะเคลื่อนไหวจางรูเยี่ยนก็รั้งเจียงเฟิงกลับมาด้วยรอยยิ้มเดี๋ยวก่อนให้ฉันทำฉัน ไม่ได้ต่อสู้กับใครตั้งแต่ฉันมาถึงอันดับที่6ของยูเชินเรียวผู้ชายที่มีตาฉันก็อยากฝึกกับเขาเหมือนกันอะไรนะ ดวงตาของชายคนนั้นเบิกกว้างทันทีด่านที่6ของยูเชินเรียว ตอนที่ 2716 สิ่งที่จางรูเยี่ยนพูดเมื่อกี้ทำให้ชายคนนี้หวาดกลัวจริงๆเขากำลังคิดด้วยซ้ำว่าผู้หญิงคนนี้สามารถพูดอย่างนั้นโดยตั้งใจให้ตัวเองกลัวได้หรือไม่ ถ้าเขากลัวจริงๆบางทีสองคนนี้อาจจะหนีไปได้ ท้ายที่สุดสิ่งที่จางรูเยี่ยนพูดในตอนนี้ค่อนข้างอุกอาจเกินไป อันดับที่6ของยูเชิงเรียวการฝึกฝนแบบนี้ได้เกินตัวฉันไปแล้ว เขาไม่เชื่อว่าผู้ฝึกฝนธรรมดาธรรมดาสองคนนี้จะมีระดับการฝึกฝนสูงเช่นนี้ ท้ายที่สุดแล้วในหมู่ผู้ฝึกฝนธรรมดาธรรมดามันไม่ง่ายเลยที่จะบุกทะลวงไปยังยูเชินเรียว แม้ว่าจะไม่มีสมบูรณ์ในโลกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีแต่ถึงจะมีก็ไม่เยอะมันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกมั้งที่ปล่อยให้ตัวเองบังเอิญเจอกัน อันที่จริงฉันไม่โทษผู้ชายคนนี้หรอกที่คิดแบบนั้น ท้ายที่สุดมันดูเกินจริงที่เอาเรื่องนี้ไปใส่คนอื่น คุณต้องรู้ว่าก่อนที่จะรวบรวมพลังของทั้งครอบครัวในเดียนเชินเคาน์ตี้เจ้าหญิงและผู้เฒ่าแห่งตระกูลจางอยู่ที่ยูเชินเรียวเท่านั้น สำหรับผู้ที่สามารถไปถึงเกรด6ของยูเชินเรียวได้ต้องใช้ทรัพยากรเท่าไรในการสะสม ทรัพยากรจำนวนนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ฝึกฝนธรรมดาธรรมดาจะทำได้สำเร็จจะต้องได้รับการปลูกฝังด้วยภูมิหลังที่ยิ่งใหญ่และความแข็งแกร่งของนิกายใหญ่ดังนั้นเขาจึงไม่เชื่อ แต่เชื่อหรือไม่ว่าจางรูเยี่ยนยังได้อธิบายความหมายอีกด้วยเธอรีบวิ่งไปแล้วตบหน้าชายคนนั้นอย่างแรงมาทำให้เจ้าพูดกัน ชายคนนั้นผงะเขาไม่คิดว่าคนงามจะเคลื่อนไหวเร็วขนาดนี้ ด้วยความรีบร้อนชายคนนั้นถอยกลับอย่างรวดเร็วจากนั้นเหยียดกำปั้นออกและพบกับการตบของจางรูเยี่ยนอย่างแรง ตะคอกมีเสียงคลิกดังขึ้นตามมาแขนทั้งท่อนของชายคนนั้นหักโดยจางรูเยี่ยนและกระดูกก็มีเสียงแตกหักจากนั้นชายคนนั้นก็บินไปข้างหลังเมื่อมันชนต้นไม้ต้นไม้ใหญ่หลายต้นหักโดยตรงชายคนนั้นก็ล้มลงกับพื้นเช่นกัน เมื่อมองไปที่แขนของชายคนนั้นมันได้หักออกเป็นหลายส่วนชายคนนั้นอ้าปากและกระอักเลือดออกมาคราวนี้ชายคนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อเห็นจางรูเยี่ยนกำลังเดินมาหาเขาชายคนนั้นก็ตื่นตระหนก พูดให้ชัดคือความกลัวอย่ามาที่นี่ ชายคนนั้นพูดพร้อมกับคลานถอยหลังเจียงเฟิงยิ้มก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าอย่างที่ฉันพูดเมื่อกี้สถานที่ที่คุณเลือกนั้นดีเหมาะแก่การทำลายศพและลบร่องรอยเมื่อเห็นท่าทางขี้เล่นของเจียงเฟิงชายคนนั้นก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้น และเขาก็ตะโกนอย่างดุเดือดฉันเป็นสาวกของภูเขาหูเปินคุณฆ่าฉัน ถ้าคุณฆ่าฉันคุณจะถูกตอบโต้กลับแน่นอน เจียงเฟิงยิ้มส่ายหัวแล้วพูดว่าจริงเหรอรุนแรงพอแล้วฉันเข้าใจไหมว่าคุณกำลังคุกคามเราถ้าการคุกคามล้มเหลวคลื่นลูกต่อไปจะถูกล่อหรือเปล่าฉันไม่รู้อะไรจะประทับใจเราเกี่ยวกับคุณ ตอนที่ 2717 เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เจียงเฟิงส่ายหัวและพูดว่าประหยัดความพยายามฉันจะใช้สิ่งที่คุณมีและสำหรับคุณ เตรียมตัวให้พร้อมในชีวิตหน้าอย่าบ้าไปเลย คุณไม่นับว่าตายด้วยน้ำมือของผู้หญิงหลังจากพูดจบเจียงเฟิงก็เหยียบมันเจียงเฟิงกระทืบหัวของชายคนนี้ราวกับแตงโมหลังจากฆ่าอีกฝ่ายแล้วเจียงเฟิงมองไปที่จางรูเยี่ยนและพูดด้วยรอยยิ้ม ทวิภาคการต่อสู้กับคนเช่นนี้จะไม่ช่วยฝึกฝนของคุณเลยหลังจากตรวจสอบเนื้อหาภายในแล้วจางรูเยี่ยนก็ขมวดคิ้วทำไมพวกเขาถึงเป็นขยะ ขณะที่พูดจางรูเยี่ยนก็เทเนื้อหาออกดังที่จางรูเยี่ยนกล่าว พวกเขาล้วนเป็นขยะไร้ค่ามีสมุนไพรดั้งเดิมไม่มากนักมันไม่เพียงพอสำหรับการเล่นแร่แปรธาตุเจียงเฟิงหันกลับมาและพูดด้วยรอยยิ้ม คนเช่นนี้จะมีของดีอะไรได้ ถ้ามีของดีจริงๆพวกเขาจะไม่เลววิ่งออกไปทำสิ่งที่น่าละอายและลามกอนาจารฮะนี่มันอะไรกันจางรูหยันทำเสียงที่น่าสงสัยระหว่างการค้นหาของเจียงเฟิงเธอก้าวไปข้างหน้าและดึงแผ่นพับออกมาจากกอง ขยะหลังจากพลิกดูอย่างตั้งใจดวงตาของจางรูหยานก็สว่างขึ้น เจียงเฟิงเจียงเฟิงลองดูเร็วๆนี่เป็นสิ่งที่ดีเจียงเฟิงหยิบหนังสือเล่มเล็กพลิกดูและหัวเราะ ใช่มันเป็นจริงๆสิ่งที่ดีหนังสือเล่มนี้กลายเป็นหนังสือศิลปะการต่อสู้ที่เรียกว่าฮูเบนฮวยหลังจากดูอย่างระมัดระวังเจียงเฟิงพูดด้วยรอยยิ้ม นี่ควรเป็นเทคนิคการต่อสู้ของไทเกอร์เบนเมาเทนตัวนั้นหรือไม่ ดูดีจริงๆมันมีพลังมากกว่าเฟงเชิญปามมากพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันเป็นเทคนิคการต่อสู้ที่ค่อนข้างทรงพลังน่าเสียดายที่คุณไม่สามารถเรียนรู้เทคนิคการต่อสู้นี้ได้ใช่จางรุเยนโค้ง เธอและพูดอย่างไม่มีความสุขเล็กน้อยนี่เหมาะสำหรับผู้ชายที่จะฝึกฝนและพลังของมันก็รุนแรง แต่จางรัวหยานพูดด้วยรอยยิ้มอีกครั้งไม่เป็นไรถ้าคุณฝึกได้เราสองคนฝึกได้แยกจากกัน เจ้าฝึกฝนและแข็งแกร่งขึ้นดังนั้นเจ้าจึงสามารถปกป้องข้าได้เช่นกัน เมื่อพูดเช่นนั้นจางรูเยียนก็ขยิบตาให้เจียงเฟิง เจียงเฟิงยิ้มกอดเอวเล็กของจางรูเยียนจากนั้นลูบหัวของจางรูเยียนและพูดว่าคุณพูดถูกฉันต้องปกป้องคุณอย่างดีฉันจะฝึกสิ่งนี้ก่อนส่วนคุณ ฉันจะหาวิธีที่จะหามันมาให้คุณเมื่อฉันพบวิธีที่ดีในภายหลัง หลังจากพูดจบเจียงเฟิงก็พลิกดูหนังสือทักษะการต่อสู้อย่างระมัดระวังหลังจากมองดูอยู่ครู่หนึ่งเจียงเฟิงก็ถอนหายใจและพูดว่านี่มัน สมบัติจริงๆถ้าพลังของสิ่งนี้ออกแรงจริงๆมันจะมีพลังมากกว่าเฟิงเชิญปาม อันที่จริงฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับภูเขาฮูเบนนี้มาก่อนจางรูเยียนพยักหน้าและพูดว่าฉันได้ยินมาว่าไทเกอร์เบนเมาน์เทนนี้เป็นประตูภูเขาที่ทรงพลังมากมาก่อน และพวกเขาอาศัยทักษะการต่อสู้ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกเขาในการออกอาละวาด ในขณะที่เพียงแต่ว่าพวกเขาปฏิเสธในภายหลังอาจเป็นเพราะทักษะการต่อสู้ของพวกเขาลึกซึ้งเกินไปและมีคนไม่มากนักที่สามารถเข้าใจพวกเขาได้อย่างแท้จริง แต่แม้ว่าจะมีคนไม่มากที่เข้าใจพวกเขาแต่เนื่องจากพลังที่ทรงพลังของพวกเขาคนธรรมดาไม่มีใครมายุ่งกับเจ้าพวกนี้หรอก อัญญประกาศคู่แน่นอนเทคนิคการต่อสู้ที่ดีเช่นนี้สันนิษฐานว่ามีเพียงสาวกชั้นยอดในประตูภูเขาเท่านั้นที่สามารถเรียนรู้ได้เนื่องจากเราได้หนังสือเทคนิคการต่อสู้นี้จากเขาดูเหมือนว่าคนนี้ไม่เคยทำมาก่อนโกหกเรา เจียงเฟิงพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มใช่เมื่อพูดถึงมันโชคของเราค่อนข้างดีเอาล่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือรูเยียนสาวน้อยของฉันโชคดีและทรงพลังและเมื่อเธอเคลื่อนไหวก็กำจัดอีกฝ่ายทิ้งซะ จางรูหยานหน้าแดงทันทีและพูดอย่างเขินอายคุณกำลังล้อเขาอีกแล้วทำไมฉันต้องล้อเล่นคุณด้วยเจียงเฟิงจับมือเล็กๆของจางรูเยียนด้วยรอยยิ้มและพูดว่าโอเคกลับกันเถอะ หลังจากกลับไปแล้วทั้งสองคนก็หยุดซื้อของเลยและเดินตรงกลับไปที่ลานเล็กๆที่พวกเขาเช่ามาก่อน